สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูของเล่นในมูลค่าราคา 5 บาท ที่ผมไปเจอมา ว่ามันจะคุ้มกับราคา 5 บาท หรือว่ามันจะเจ๊ง มาดูกันนะครับ นี่นะ สิ่งแรกที่เขาให้มาเราแกะขึ้นมา เราจะเจอ คู่มือครับ คู่มือการประกอบ คู่มือการประกอบ แล้วก็จะเป็นของเล่น เนี่ย อยู่ในถุงเนี่ย ก็จะมี ล้อมาให้สี่วง เนี่ยล้อเนี่ยล้อสีดำสี่วง แล้วก็จะมี โครงรถข้างหน้า หลังคา ที่เบาะที่นั่งเบาะหลัง แล้วก็จะเป็นพวกโครงข้างล่าง อันดับแรกเราต้องประกอบ ใส่ล้อก่อนสี่ล้อ มาดูกัน จะได้หรือจะเจ๊ง เปิดใส่เข้าไป ใส่เข้าไปนะครับ เนี่ย สองล้อหน้า ปึ๊บ ชวบ ได้ครบแล้วสี่ล้อ ก็จะได้ประมาณนี้สี่ล้อ แล้วก็เดี๋ยวดูคู่มือแป๊บหนึ่ง แล้วก็ ต่อมา ก็จะเป็นประตู ประตูสองบานซ้ายขวา ใส่เข้าไปครับ เอาตัวเดือยเนี่ยเข้าข้างในรถนั่นเนี่ย ใส่เข้าไป นี่ก็ใส่เข้าไปได้สองข้างแล้ว พอได้สองข้างปุ๊บ เนี่ย ตัวโครงรถข้างหน้า เดี๋ยวประกอบเข้าไปนะครับ ต้องให้รูตรงนี้เข้ากับประตูตัวนี้นะ นี่แหละ เนี่ยเห็นเดือยไหมเดือยเล็กๆเนี่ย มันจะมีรูอยู่ข้างบน ใส่เข้าไป เล็งให้ดีนะไม่ตกเล็งให้ดีนะครับ ดูนะครับ ครับ ใส่เข้าไปใส่เข้าไป ปึ๊บ กดเข้าไปแรงๆครับได้แล้วครับ ประตูสองข้าง ชุดหน้า นะครับ แล้วเราจะมาใส่อะไร นี่คือกระจกบานหน้า ไหนล่ะ นี่เป็นกระจกบานหน้าครับ มันจะมีล็อกสอดเข้าไป สอดเข้าไป ถ้าสอดไม่ได้เอาพวงมาลัยออกก่อน ถอดพวงมาลัยออกก่อนครับ ใส่เข้าไปปึ๊บ แล้วก็เสียบพวงมาลัย เข้าไป อยู่ประมาณนี้ ได้แล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ชุดข้างหลัง มันจะมีล้ออะไรแถมเข้ามา แต่ผมไม่เข้าใจว่าทำไมล้ออะไรถึงเป็นสีแดง เพื่ออะไรเนี่ย สีแดงเพื่ออะไรเนี่ย เพื่อ ประกอบเข้าไป ใส่เข้าไปปั๊บ กดแรงๆเลยนะครับ กดเข้าไป กดเข้าไปเนี่ยเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว ทีนี้ก็จะเหลือแค่ หลังคาครับ เสร็จเรียบร้อยครับ คุ้มนะ 5 บาทเนี่ย โอ้โห คุ้มเกินนะครับ ของเล่นร้านคุณลุง คุ้มเกินราคา แต่เสียอย่างเดียวครับ คนละสี ขับได้ปกติครับ ล้อหมุนได้ทุกล้อครับ เนี่ย ประตูเปิดได้ ประตูเปิดได้ทุกบาน เนี่ยครับ สวย สวย สวย